อ่าแล้วก็น้ำผึ้งนะครับอันนี้ก้อนโลนึงนะครับ เธอเธอชั่งไปโลเท่าไหร่เนี่ย โลสองนะครับคิดโลนึงน้ำผึ้งอยู่ในก้อนนี้นะฮะ นี่นะครับอยู่อยู่ในนี้นะครับผม เป็นก้อนปิดตานะครับ ส่วนอันนี้โลเจ็ดคิดโลครึ่งนะครับก้อนใหญ่กว่านะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ท่านใดอยากได้เป็นก้อนก็ต้องแบบนี้นะครับผม ก้อนน้ำผึ้งนะครับมีมีบางท่านถามบอกมันเป็นแผ่นใช่ไหมพรานไม่ใช่นะครับผมอันเนี้ยน้ำผึ้งอยู่ข้างในทั้งนั้นเลยมีสองก้อนนะครับวันนี้นะ ส่วนอีกสองโลไปซะแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งในฤดูนี้เหลวนะครับผม แล้วก็พอดีเลยเนี่ยผมเอามาดอง ดองกับมะกรูดนะครับ หั่นเป็นแว่นนะครับรวมทั้งมะนาวนะฮะ เนี่ยมะนาวนะครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ คือตักกินเนี่ยเปรี้ยวเลยนะครับผมเปรี้ยวปนหวานนะครับมีประโยชน์นะครับผมล้างให้สะอาดนะครับล้างทั้งเปลือกนะครับผมแล้วก็มาหั่นเป็นแว่นแว่น ไม่ต้องตากแดดก็ได้นะครับผมคือดองสดไปเลยนะครับ เช้ามาผมก็ตักละเช้า ประมาณกงนึงอะนะครับแล้วก็ตอนเย็นนะครับ อีกทีหนึ่ง มีประโยชน์นะครับผมมันมีสารต่างๆอยู่ในมะนาวกับมะกรูดนะครับแล้วก็บวกกับน้ำผึ้งของเรานะครับ ก็ได้รสชาติที่ดีนะครับผมแต่ผมใส่เกลือไปหน่อยนึงนะครับตัดสักนิดนึงแต่อย่าไปใส่เยอะนะฮะมันจะเค็มนะครับผม เนี่ยนะครับมีประโยชน์มากมาย แต่บอกก่อนนะน้ำผึ้งในหน้านี้นะครับบางพื้นที่น่ะเหลวเลยนะครับมันเป็นดอกวัชพืชต่างๆแล้วก็พืชไร่บางอย่างด้วยนะครับปะปนกันอยู่นะครับผมแต่ มีความชื้นอยู่ในน้ำผึ้งเนี่ยเยอะนะครับมันเลยเหลว การเก็บผมก็จะบอกลูกค้าเสมอให้ แช่เย็นอ่อนๆนะฮะมันจะได้สดตลอดนะแต่ไม่ใช่ว่าซื้อไปไม่กินนะครับคือซื้อไปกินทุกวันเนี่ยเดี๋ยวก็หมดนะครับผม แต่ถ้าซื้อเก็บก็ต้องไปหน้าแล้งหน่อยนึงนะครับเพราะว่าหน้าฝนผมไม่แนะนำให้เก็บนะ กลัวมันจะเป็นอัดลมเป็นแก๊สอะไรขึ้นมานะครับถ้าเราเก็บไว้ข้างนอกนานๆนะครับอันนี้แหละปัญหาเลยนะครับผม ก็พยายามอธิบายกับลูกค้าประจำเรื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ อ่าไปป่าก็ได้กินของป่านะครับนี่นะครับไปมาจากป่าผึ้งนะครับผมถั่วลิสงเป็นตะกร้าเลย โอ้โหเม็ดแก่ๆเต่งๆเลยนะครับเดี๋ยวต้มนะครับผม มาถึงบ้านแล้วครับ มนุษย์ป้ากำลังก่อก่อก่อไฟ อ่า ล้างเอาดินออกก่อนนะ หมดนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับซื้อยายเข้าประจำนะครับผม อ่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับเดือดเลยนะครับ เดี๋ยวตัดเกลือหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับหรือไม่ตัดก็ได้นะครับแล้วแต่นะ ถั่วลิสงนะครับผม เดี๋ยวไปดูน้ำผึ้งกันนะครับ